รถเข้าใหม่รอการปรับสภาพค่ะกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง TRD Sportivo ค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบหกจดสิบเจ็ด ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย คันนี้ราคายังไม่มานะ น้ำหนึ่งรีบนำมารีวิวให้ลูกค้าของน้ำหนึ่งนะคะ ได้รับชมกันก่อนค่ะ ครั้งที่แล้วเข้ามานี้บอกเลยว่าฟาดฟันกันเยอะมาก สีเหลืองค่ะ เป็นตัว Limited Edition นะคะ คันนี้การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้นะคะ เข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ผ่าน คิว ซี แค่ล้างภายนอกเท่านั้นเองนะคะ นี่ให้ดูภายในค่ะ อันนี้ก็คือแค่ล้างภายนอกนะ ภายในยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปปรับสภาพทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ค คิว ซี อีกทีหนึ่ง ใครสนใจนะคะ อยากดูรายละเอียดนะคะ คันนี้นะคะ ติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ อันนี้น้ำหนึ่งมารีวิวก่อนยังไม่ติดจองนะนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วน้ำหนึ่งจะมารีวิวนะคะ ถ้ายังไม่ติดจองนะ ลงมาให้ลูกค้านะคะ ของน้ำหนึ่งได้ดูกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถที่การันตีอีกเช่นเคยนะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำคันเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น และคันนี้ค่ะเป็นรถที่เข้ามาใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพยังไม่ผ่าน คิว ซี แค่ล้างทำความสะอาดภายนอกเท่านั้นเองนะคะ น้ำหนึ่งรีบนำมารีวิวให้ลูกค้าของน้ำหนึ่งได้รับชมกันค่ะนะคะ แล้วก็คันนี้ราคายังไม่มาเลยนะคะ ยังไม่ติดจองด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ รถคันสีเหลืองค่ะ ตัว Yaris Limited Edition ตัวนี้เข้ามานะโหฟาดฟันกันเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้านะก็คันนี้นะคะพอเข้ามาปุ๊บนะคะ น้ำหนึ่งรีบนำมารีวิวนะคะให้ทางช่องน้ำหนึ่งให้ลูกค้าของน้ำหนึ่งที่ติดตามน้ำหนึ่งอยู่ได้รีบดูกันก่อนใครเลยนะคะคันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะคะ TRD Sportivo นะคะปี สองพันสิบหกจดสิบเจ็ด นะคะคันนี้เป็นตัวปี สิบหก แต่ว่าจดทะเบียนการใช้งานนะคะปี สองพันสิบเจ็ด เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพยังไม่ผ่าน คิว ซี นะคะ แค่ล้างภายนอกเท่านั้นเองนะคะ ก็อันนี้นะคะการันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคยค่ะ อันนี้คือฝากระโปรงน้ำหนึ่งปิดไม่สนิทเนาะนะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาชมกันก่อนนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ เดี๋ยวถ้ารีวิวนะคะก่อนปรับสภาพแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ติดจองเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะนำมารีวิวนะคะ หลังปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เสริมความหล่อเดี๋ยวมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะคันนี้นะคะเป็นรถที่เข้ามาใหม่เลยเดี๋ยวพาไปดูสภาพใกล้ๆ การันตีโครงสร้างเดิมกันอีกรอบค่ะนะคะคันนี้ก็อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะเก็บงานให้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะแล้วก็ได้อันนี้คือโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะก็มีตาสัญลักษณ์ TRD Sportivo นะคะอยู่ตรงกระจังด้านหน้านะคะคันนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะการันตีสภาพเดิมค่ะอันนี้ให้ดูนะคะการันตีใกล้ๆก็อาจจะมีเนี่ยค่ะตรงนี้เราเก็บรายละเอียดให้นะคะแต่ว่าบางจุดเนี่ยอาจจะไม่ได้เก็บให้เยอะนะคะเพราะว่าถ้าทำถ้าเก็บเยอะเนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นการทำไปเลยนะแต่นี้อันนี้ให้ดูสภาพ ก่อนที่จะปรับสภาพของทางเพชรยนต์นะคะนี่ เหลี่ยมคมตรงนี้นะคะ ก็ยังเนี่ยค่ะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะนี่ ในส่วนของแม็กค่ะนะคะแม็กก็จะได้เป็นแม็กเดิมนะคะ โรงงานเลยสเปคเดิม จากโรงงานผลิตนะคะอ่ะเดี๋ยว ปรับกล้องนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็จะได้เป็นแม็กสี่ลูนะคะแม็กสี่ลูนะคะก็จะมีตัว ที อาร์ ดี นะมีตัว ที อาร์ ดี ยางเป็นยาง Dunlop ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ถ้ายางนะคะ ตัวยางค่ะ มีรอยแตกลายงานหรือว่าเอ่อตื้นและตรงนี้เราดูแลเปลี่ยนให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะเอ่อไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงซุ้มล้อนะคะ เพราะคันนี้มันเป็นปี สิบหกจุดสิบเจ็ด เนาะ กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถค่ะนะคะ จะได้เป็น yellow นะคะ เป็นสีเหลืองเลยนะ มาดู หลังคาตรงนี้ เนี่ยค่ะ อ่ะ ก็ตรงนี้ก็มีแหลกนิดนึงนะ แล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ที่เปิดด้านนอกนะคะ ก็เป็นสีเหลือง เขาก็เจ้าของเดิมนะคะ ก็มีการติดเบ้ากันรอยนะคะ เป็นตัว Kevlar ก็อาจจะมี ลอกละบ้างนะคะอ่ะมาดูด้านในกันค่ะ คันนี้นะคะ ตัวน็อตเดิมค่ะนะคะ การันตีสภาพเดิมเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ แผงประตูเนี่ยค่ะ อ่ะ ก็จะเป็นสีดำก็จะมีลวดลายนะคะ ของตัวโฉมนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งของเขาเลยนะคะ เป็นชุดแต่งจากโรงงาน อันนี้คือสภาพเดิมนะ สภาพเดิมตรงนี้ก็จะมี ตัวลาย Kevlar นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาน่าจะติดอ่ะเนี่ยค่ะ ติดเป็นตัว Kevlar ตรงนี้ แผ่นเพจด้านข้างค่ะ ตัวน็อตต่างๆ นี่นะ ตัวน็อตต่างๆ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เปิดด้านนอก ตรงนี้ก็จะมีตัว อ่ะการกระแทกด้านข้าง อันนี้ก็คือเป็นโฉมของเขาเลย เดิมจากโรงงานค่ะ นี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตาม นะคะ หรือว่าโทรหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ด้านหลังก็มีที่ล็อกเด็กนะคะ อันนี้คันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจไปนะ เพราะว่าเป็นรถที่เข้ามาใหม่นี่ก็จะมีร่องรอยตรงนี้นะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบางจุดค่ะที่เราจะเก็บงานให้นะคะ เพราะว่าบางบางจุดถ้าเล็กนิดนึงอ่ะบางทีเราไม่อยากจะทำสีเนาะ เพราะว่าถ้าทำไปปุ๊บมันก็จะเหมือนกับทำทั้งชิ้นเลยนะ นี่ก็คืออาจจะมีเก็บเป็นบางจุดให้นะคะ อ่ะ อันนี้รีวิวรถเข้ามาใหม่ย้ำนะคะ เดี๋ยวลูกค้าตกใจนะทำไมมันมีรอย เป็นรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ ก็จะมีกล้องอ่ะเนี่ยนะคะ แล้วก็นี่ มีกล้องถอยนะคะ แล้วตรงนี้ก็อะไรเนี่ย <laughs> นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดึงตรงนี้ออกให้ อ่ะ ดูด้านหลังค่ะ อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่เป็นฉากกั้นก็เขาจะใส่ด้านข้างนี้นะคะ ใส่ด้านข้าง เป็นตัวกั้นอ่ะให้ดูจากด้านหลัง อันนี้จะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เป็นตัว Toyota Yaris นะคะ ที อาร์ ดี Sportivo Hatchback ห้า ประตูค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมองเห็นห้องผู้โดยสารด้านในเนาะนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตอ่ะ ให้ดู ตรงนี้ก่อน อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงค่ะ เราใส่ให้ครบนะคะ คันนี้การันตีนะคะ โครงสร้างเดิมๆอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ให้ดูเลย อ่ะ นี่นะคะ สนใจนะคะ อันนี้คือให้ดูรถแรกเข้านะ ลูกค้าอย่าตกใจไปเนี่ยค่ะ หนึ่ง แอล นะคะ ตัวปั๊มยังอยู่ ลูกค้าอย่าตกใจไปนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมน้ำหนึ่งเอารถมารีวิว อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ลูกค้าหลายๆท่านอยากเห็นรถก่อนการปรับสภาพนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะนะคะ เป็นรถก่อนปรับสภาพนะ ให้ลูกค้าได้ดูกัน อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งใส่อันนี้ให้ก่อน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อ่ะ น้ำหนึ่งใส่ให้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฉากกั้นนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนี่ยค่ะ จะเป็นฉากกั้นประมาณนี้ด้านหลังนะคะ อ่ะ นี่ ตัวน็อตต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ นี่คือตัวน็อต ร่องน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ การันตีสภาพเดิมค่ะ นะ อันนี้ก็นี่ อันนี้ก็คือไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะ จะเป็นยี่ห้อนี้ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ใครที่ดูคลิปน้ำหนึ่งบ่อยๆเนาะ ก็จะรู้เนาะ เนี่ยค่ะ ตัวร่องน้ำต่างๆนะคะ เนี่ย แล้วก็นี่เห็นไหมคะอ่ะไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานค่ะนะคะ การันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ อ่ะ อันนี้ก็ให้ดูนี่ก็คือเป็นตัวฉากกั้นละค่ะ มาก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ อย่าตกใจไปนะนะคะ เพราะว่าใต้ด้านล่างนี้ก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ รถยังไม่ได้ชงนะคะ ก็คือยังไม่ได้แบบว่าล้างทำความสะอาดแบบ อันนี้ก็คือล้างภายนอกเฉยๆนะคะ ก็มีสปอยเลอร์ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี่ค่ะ สีเหลืองนะคะ สวยสดเลย อ่ะ นี่ให้ดู สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้ อ่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ ฟิล์มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เห็นไหม ฟิล์มชำรุดแล้ว ตัวนี่เป็นโตโยต้าเหมือนเดิมนะคะ นี่ยังเป็นตาโตโยต้าอยู่ อ่ะดูด้านนี้ นี่ค่ะ มองไม่เห็นอีกนะคะ เป็นตาโตโยต้านะคะ ก็ถือว่าด้านหลังนะคะ ยังเป็น อ่า ของเดิม นี่คือด้านข้าง ล้อแม็กต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ มาดูเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนัง เดี๋ยวตรงนี้เราทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็ถ้าเบาะทรุดตรงนี้เราเสริมให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ อันนี้ให้ดูรถที่เข้าใหม่นะคะ รุ่นนี้ก็จะได้กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ทั้งสองเบาะเลยนะคะ แผ่นยางเรามีให้เรียบร้อยค่ะนะ เดินตะเข็บได้สีเหลืองนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้ แล้วก็เพดานเนี่ยค่ะ ก็เป็นกำมะหยี่เนาะด้านบนค่ะ การันตีสภาพเดิมอยู่แล้วนะคะ เข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพ อันนี้นะคะเป็นรถที่เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ น้ำหนึ่งเอามารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชม อย่างที่เห็นนะก็จะมีเบาะตรงนู้นก็จะมีร่องรอยนิดนึงเนาะ อันนี้คือรถเข้าใหม่นะคะ รถเข้าใหม่ แล้วก็ดูด้านหน้าพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power สามก้านนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ ถุงลมนิรภัยสองใบค่ะ ตรงนี้ก็จะได้หน้าจอด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเราสตาร์ทรถกันค่ะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเอง นี่ค่ะ ไมล์เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะคะ นี่ก็คือหน้าปัดหน้าจอนะ นี่ก็คืออ่ะคอนโซลด้านหน้าค่ะ กระจกมองหลังนะคะ มีตัวปรับลดแสง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ยังมีพลาสติกห่อหุ้มอยู่เลยนะคะ มีกระจกให้อ่ะนี่อ่ะมีกระจกให้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟนะคะอ่ะนี่นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวใส่เนี่ยอ่ะนี่ใส่ ซี ดี นะคะ ตรงนี้นะคะก็รองรับนะคะ นี่สามารถปรับกดได้ นี่นะคะก็ปรับได้เอียงขึ้นเอียงลงนะคะ ตามเรานะคะ หรือจะเปิดทั้งหมดก็จะเป็นตัวนี้จอเปิดนะคะ นี่อ่ะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาหรือว่าแอดไลน์น้ำหนึ่งได้เลย คันนี้ยังไม่ติดจองเป็นรถเข้ามาใหม่นะน้ำหนึ่งรีวิวให้ลูกค้าของน้ำหนึ่งนะคะ ได้ดูกันก่อนใครเลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาได้เลยนะคะอ่ะลดเสียงนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบางทีเพลงเข้านะ เพลงยาวเกินไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกของ YouTube นะ อันนี้ก็คือคอนโซลด้านหน้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สีเหลือง Limited Edition อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ไป น้ำหนึ่งเปิดไปแล้วนี่นะอ่ะดูตรงนี้ นี่ ตัวน็อตต่างๆนะคะ การันตีรถสวยมาก สีเหลืองใครชอบสีแบบเจ็บๆจี๊ดๆนะคะ ครั้งที่แล้วเข้ามาเนาะ โอ้โห ลูกค้านะคะ ก็นะสนใจกันเยอะนะคะคลิปอันอันนี้เข้ามาอีกแล้วนะคะ เข้ามาอีกแล้ว ราคายังไม่มาเลยน้ำหนึ่งรีบนำมารีวิวเลยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะยังไม่ปรับสภาพเลยรีบก่อนนะคะ รีบก่อน เอามาบอกลูกค้าก่อน อันนี้ก็คือแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงจะให้ลูกค้าได้ดูรถแรกเข้ามานะว่าตอนที่เพชรยนต์รับรถเข้ามานี่เป็นยังไง การันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วค่ะนะคะ ก็อันนี้ฝากระโปรงยังเป็นตาโตโยต้าอยู่เลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ รอยเมคอัพต่างๆเนี่ยค่ะ การันตีสภาพเดิมค่ะนะคะ สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังก็อยู่ครบชัดเจนอ่านี่ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวน็อตต่างๆ เบ้าโช้คค่ะอ่ะนี่นะคะก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้อยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่อง น้ำไม่เจ็ดหมื่นค่ะ นี่มกอยู่ครบชัดเจนนะตัวน็อตต่างๆ ห้องเครื่องนะคันนี้ หนึ่งจุดสอง นะคะ แต่ว่าสี่สูบ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาได้เลยนะคะ กับ Toyota Yaris นะคะ ห้า ประตู Hatchback ค่ะ เป็นรถ Eco ค่ะนะเป็นรถประหยัดนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ รถ ห้า ประตู Hatchback ใครที่มองหาแล้วก็สีโดนใจด้วยนะคะ กับตัว หนึ่งจุดสอง นะคะ TRD Sportivo นะคะ เป็นสีเหลือง Limited Edition นะคะ Yellow Limited Edition ปี สองพันสิบหกจดสิบเจ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้น สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ คันนี้ยังจัดยอดได้นะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ หรือบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถรู้ผลแล้วนะลูกค้าเพียงแค่ลูกค้านะคะยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งเท่านั้นเองเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ตามด้านล่างนี้ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ